สวัสดีครับ วันนี้ผม Keng Rajchakru อยู่ที่ห้างกลางใจเมืองแห่งใหม่ครับ ที่นี่ก็คือ The One Bangkok ครับ และวันนี้ผมมาทำไมครับ เพราะว่าเราครับ Mercedes-Benz มีงานเปิดตัวยนตกรรม หรือรถยนต์ระดับหรูรุ่นใหม่ครับ ที่ห้างนี้ The One Bangkok ณตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ว่ามีรุ่นอะไรบ้างครับ ตามมาครับ ในสุดเราเข้ามาถึงในงานครับ เปิดตัวรถระดับหรูครับ ชื่องานเต็มๆครับ The Art of Cultivate Luxury ครับ ในงานครับเข้ามาทางด้านขวา ก็จะเห็น S-Class รุ่นปัจจุบันครับ แต่ได้ข่าวว่าออปชันนั้นมีเพิ่มสามารถเลี้ยวล้อหลังมาได้ครับโหคันนี้สวยมากๆครับ ในงานก็บรรยากาศหรูหราครับ และมุมนี้ครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ในรุ่นหนึ่งของวันนี้ครับ นั่นก็คือ G-Class ครับ คันสีดำที่เห็นนี่ก็คือ G ห้าแปดศูนย์ ครับ ซึ่งเป็นรถ G-Class ที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มี สี่ มอเตอร์ครับ วิ่งไฟฟ้าจาก เรียกว่าชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ส่วนคันสีส้มนั้นเป็น G สี่ ห้า ศูนย์ D ครับ เครื่องยนต์ดีเซลล็อตใหม่ของ G-Class แรงมากๆครับ พาไปดูโอ้โหคันนี้สวยมากครับ Copper Orange ครับ สีนี้สีสวยมากๆ ส่วนคันนี้ครับ เป็น G ห้าแปดศูนย์ E Edition หนึ่ง ครับ นี่ครับ ไฮไลท์เช่นกันครับ เป็น Maybach ครับ อี คิว เอส Maybach แบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนคันนี้ก็เป็น Maybach ห้าแปดศูนย์ E ครับ สวยมากๆ สง่างามมากครับ งานนี้นะครับก็จัดที่ The One Bangkok ครับ ห้างสรรพสินค้าเปิดใหม่ใจกลางเมืองครับ อันนี้นะครับ โอ้โห ในที่สุดก็ได้พบกับเครื่องเสียง Burmester ครับ ที่อยู่ในรถ Mercedes-Benz ตัวท็อป พูดเสมอๆว่าเป็นเครื่องเสียงระดับ High-end ซึ่งมันอยู่บนรถยนต์ครับ โอ้เสียงเนียนมาก อันนี้ก็เป็นมุมของ V-Class ตัวใหม่ครับ ที่เพิ่งออกมาเลยครับ สวยสง่างามและก็กว้างขวางโอโถงมากๆ ดีไซน์ใหม่หมด นี้นะครับ Luxury ไม่แพ้รถเบนซ์ครับ นาฬิกา Pendulum ครับ ครับในงานนี้ก็ไฮไลท์ครับ ก็เป็นรถ Maybach อี คิว เอส ที่เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ New G-Class ครับ ทั้งเครื่องดีเซล G สี่ ห้า ศูนย์ และก็เป็นไฟฟ้าล้วนครับ E G ห้าแปดศูนย์ ครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเป็น One Motor Expo นะครับ ได้พบกันแน่นอนครับ ติดตาม Keng Rajchakru ด้วยครับ